ใครบอกว่าลูกเจ้าของร้านจะกินของดีๆอะ ดูนี่นะ คุณแม่เนี่ย นี่เห็นไหม เห็นไหม ขนมปังแผ่นขอบเห็นไหม เห็นไหม แต่ว่าครับผมจะมารีวิวนะครับ กับแซนด์วิชอันใหม่ ของขนมบ้านหมีนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นตัวแซนด์วิชแคปซูลอันนี้ครับ โอ้โห กล้องดีมาก ใส่ฟิลเตอร์แบบฝุ่นๆมาด้วย โอเค ดีขึ้นหน่อยเนาะ โอเค นี่นะครับก็คือแซนด์วิชแคปซูลนะครับนะ อุ้ย ไส้ทะลัก นี่นะครับ ก็คือจะเป็นแบบนี้นะ สำหรับใครที่บอกว่าตอนเช้าเนี่ยไม่อยากจะกินแป้งเยอะนะครับ เราก็เลยทำให้แบบเป็นหนึ่งแผ่นแบบนี้นะครับ แต่ว่าไส้ทะลักทะลักล้นๆแบบนี้เลย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม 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 เห็นเถอะ นี่ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ทันทันทัน นี่ โอ้ อันนี้ผมก็ตั้งชื่อใหม่ดีกว่า ไม่ใช่พริกเผาหมูหยองละ แต่เป็นเมนูขนมปัง ทำไม เป็นเมนูแซนด์วิชหมูหยองลาวา ได้ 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 ได้นะ <laughs> เลยทุกคน โอ้โห ดูดิ ไส้ล้นๆ อย่างนี้เลยอ่ะ มันเปล่าอ่ะ มาก แล้วขนมบ้านหมีนะครับ ก็ยังมีแซนด์วิชแคปซูลไส้อื่นๆ เยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปูอัดบาโลน่านะครับ ไส้กรอกบาโลน่านะครับ หรือว่าจะเป็นทูน่าก็มีเช่นเดียวกันครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากกินนะครับ ก็ตอนเช้ามาที่ร้านนะครับนะ <laughs> ไม่มีขายตอนอื่นนะจ๊ะ แซนด์วิชขนมบ้านหมีนะครับ มันแรแบบสุดๆ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากกินนะครับ มาตอนเช้าได้เลยนะครับ เวลาประมาณตี 5 6 โมงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขนมบ้านหมีก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย